สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chalita Sjo ค่ะ วันนี้นะคะเราได้ใบกะเพรามาสองแพ็คนะคะ เดี๋ยวเราจะมา ทำวิธีการถนอมอาหารนะคะ เก็บรักษาใบกะเพราสดให้เพื่อนๆดูกันนะคะ ว่าเราเก็บวิธีไหนนะคะ โอเคค่ะ มาติดตามชมกันค่ะ ค่ะทุกคนสำหรับใบกะเพราที่ได้วันนี้นะคะ ก็เป็นใบกะเพราที่มีทั้งแบบใบดำๆแล้วก็ใบช้ำๆนะคะ อย่างใบที่ดำมากๆเราจะไม่เก็บไว้นะคะ เราจะเก็บแบบ เฉพาะใบที่แบบสวยๆแล้วก็ ดำนิดหน่อยไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าใบกะเพราที่นี่ ค่อนข้างราคาแพงนะคะ เราเสียดายนะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะมาเด็ดใบกะเพรากันก่อนนะ ตอนนี้นะคะเราก็เด็ดใบกะเพราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็แยกใบเน่านะคะ ใบไม่ใช่ใบเน่าใบที่เขาช้ำแยกออกนะคะ ก็จะเก็บไว้ผัดทานวันนี้นะคะ ส่วนใบที่ยังดีๆอยู่อย่างอันนี้นะคะ มีใบเปียกติด มีใบเน่าติดอยู่นะคะ เราจะล้างแล้วก็ทำความสะอาดนะคะ เก็บไว้ผัดได้เย็นนี้นะคะ ช้ำๆเราจะดึงออกเลยนะ แล้วก็ถ้าเปียกนี่ต้องรีบดึงออกเลยนะคะ ไม่งั้นเขาจะลามไปทั้งทั้งล็อตนี้เลยนะ ก็ เราจะไม่ล้างนะคะ เวลาเราจะใช้แล้วเราทยอยออกมาล้างทีละนิดนะ เอามาแบบว่าแช่น้ำให้ฟื้นหน่อยนะคะ เพราะตอนนี้เขาก็ค่อนข้างเหี่ยวแล้ว อย่างนี้นะคะ แต่ที่สำคัญก็คือต้องเอาใบที่เน่าแล้วก็ช้ำเปียกออก ให้หมดนะคะ ก็จะประมาณนี้ นะแล้วเราก็จะ วิธีการเก็บรักษาใบกะเพราสดของเรานะคะ เราจะใช้กระปุกนะ เก็บใส่กระปุกนะคะ เราจะใช้กระดาษทิชชู่นะคะรองก้นก่อน เพราะว่าถ้าเราไม่ใช้กระดาษทิชชู่รองก้นเนี่ย เขาจะมีความชื้น เขาจะ คลายไอน้ำออกมานะ อย่างเนี้ยกระป๋องอันนี้นะคะ เป็นกระป๋องพลาสติกธรรมดา เราซื้อมาใบละหนึ่งเหรียญนะ เราก็เอามา organize นะคะ นี่นะคะ ก็ใส่ไว้ในกระปุกนี้ แบบนี้เลยนะ ช้ำๆอย่างเงี้ยเราก็จะดึงออกเลยนะ ช้ำๆเปียกๆดึงออกเลยนะคะ ห้ามล้างน้ำนะคะ ถ้าล้างน้ำมาแช่ตู้เย็นเนี่ย เขาจะเน่าเร็วนะ เวลาจะใช้แล้วเราค่อยทยอยเอาออกมาแช่ให้เขาฟื้นนะคะ แช่น้ำให้เขาฟื้น ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราใส่กระปุกเสร็จแล้วนะ เราต้องมีกระดาษทิชชู่ อีก เราต้องมีกระดาษทิชชู่อีกแผ่นหนึ่งนะคะ ใส่ให้สามารถใส่ในกระปุกนี้ได้ อันนี้ดำๆเราจะดึงออก กระปุกอันนี้ใบดำๆเราจะดึงออกนะคะ เวลาเราแช่ผักในตู้เย็นเนี่ย ผักที่แช่อยู่ในกระปุกหรือถุงนะคะ เขาจะมีไอน้ำระเหยออกมานะ เวลาไอน้ำระเหยออกมากระดาษทิชชู่ก็จะซับไอน้ำไว้นะคะ ผักก็จะได้ไม่เน่าเร็วนะ ต่อไปเราก็จะเอาไปแช่ในตู้เย็นนะ เวลาจะใช้เนี่ยก็สามารถทยอยเอาออกมาใช้ได้เลยนะคะ สำหรับวิธีการเก็บรักษาใบกะเพราสดของเรานะคะ ก็ทำวิธีง่ายๆแบบนี้นะคะ อันนี้ก็สามารถเก็บได้ประมาณอาทิตย์ถึงสองอาทิตย์นะคะ นานกว่านี้ก็ก็จะเริ่มดำแล้วนะคะ ตอนนี้อากาศที่อเมริกาก็ยังหนาวอยู่นะคะ ผักทุกอย่างที่เราเก็บไว้ในตู้เย็นอ่ะ ก็จะเสียง่ายมากๆเลยนะคะ ฉะนั้นเวลาจะซื้อผักอะไรมาเนี่ย เราก็จะกะไว้ทานประมาณสามวันห้าวันอะไรประมาณนี้นะคะ เราจะไม่ซื้อเก็บไว้เป็นเดือนๆนะคะ เพราะว่าผักอากาศยิ่งเย็นผักก็ยิ่งเน่าเสียง่ายนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ อ่า แล้วอีกอย่างหนึ่ง สำหรับก้านกะเพรานะคะ ปกติแล้วนะคะ เราจะใช้ก้านกะเพราเนี่ยปักชำนะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังหนาวมากอยู่นะคะ เราไม่สามารถจะไปปักชำได้ แล้วก็ปักในบ้านก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่ากะเพราเขาต้องการ เขาเป็นผัก ผักฤดูร้อนนะคะ ต้องปักชำช่วงหน้าร้อนเท่านั้นนะคะ เราเคยปักหลายครั้งแล้ว แล้วก็เคยแช่น้ำจะให้รากงอก ไว้ในบ้านนะคะ เขาก็เน่านะคะ เดี๋ยวเอาไว้รอช่วงซัมเมอร์นะคะ เราจะไปซื้อมาใหม่ แล้วก็ จะเอาก้านเนี่ยไปปักชำเลย ลงดินเลยนะคะ ส่วนอันนี้นะคะก็เสียดายนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะทิ้งนะคะ ไม่เก็บไว้นะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย